อีกประเด็นปัญหาหนึ่งที่ว่าคุยตั้งไว้เล็กสัปดาห์ก่อนเนาะ นั่นก็คือเกี่ยวกับประเด็นปัญหาว่าเมื่อมีคนหนึ่งตายลง นะพอเสียชีวิตลงก่อนที่จะอาบน้ำเนี่ยมายัดเรากับเปลี่ยนชุดไหมเลยนะ ชุดที่ใส่ก็คือเปลืองออก นะเลยก็ให้ใส่ชุดอื่น แต่ประเด็นของเรื่องมันนั้นพอว่าคลุมด้วยผ้าเลวเนี่ยบนพุ่งมายัดนั้นเราจะสังเกตเห็นว่า เบียดกันต่อยมัง อ่าจกมัง นะเหลียวเตะเลยนะที่ตั้งอยู่บนพุ่งมายัดนั้น นะถึงเสร็จแล้วผู้รุนหลังนี่ไปถึงเห็น นะกะอีไม่รู้ว่าก็ตั้งเฉย นะมันที่ว่านั่นเลย ข้าวเฉยนึกว่ามายัดนี่นะว่าจบกินมาก <laughs> เลยก็ใจขีบมากนั้นตั้งไว้กันบนพุ่ง เออถึงเพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวนั้นถามว่า หูกลมว่าหรือมังที่เขาทำทำนั่น อ่าเนี่ย ถึงเสร็จแล้วสาเหตุไอ้เลยมันที่เขาได้เอามา อ่ากันต่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วนะตั้งไว้บนพุ่งของมายัดนะ คือแล้วไงว่าเรื่องนี้ภาพนี้นี่ไอ้เรื่องมันนี่ <laughs> แล้วไงวะนะ เออ เดี๋ยวถ้าไม่พันนั่นนี้ถ้าเราไม่เรียนชี้แจงบอกทำความเข้าใจนี้มันก็ค่อยหมดไป นะซึ่งบางมายัดเราก็เห็นมี บางมายัดเราก็ไม่ไม่เห็น นะเราที่จะใช้ว่าเอามาตั้งขมังแต่บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ก็ตั้งกันเฉย นะถึงเพราะฉะนั้นวันนี้นี่เรามา ทำความเข้าใจนะพร้อมกันรวมกันได้รู้ว่า นะไอ้เรื่องราวมันเป็นพันพือ
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา หมอยาคลินิกรับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
เพราะหลังจากที่ว่ามายัดหลังจากคนคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วนี้ นะเราสุนัตในเปลี่ยนชุดมายัดนั้นออกแล้วก็คลุมด้วยผ้าบางๆที่ว่าเนี่ย หลังจากนั้นเมื่อปิดผ้าแล้วนี้สุนัตให้เราเอา สิ่งที่ว่าอยู่ในพระเพทหะดีษพระเพทเล็ก นะนี่ พระเพทเล็ก เจน กันไกรเล็ก หรือไม่ก็จกก็ได้นะพระปิดเกล นะกระจกก็ได้พระปิดเล็กก็ได้ อ่านะ อ่า <laughs> เอาประเภทเหล็กนะ อ่าแต่เดี๋ยวน้ำหนักมันก็บอกกันเราเลย <laughs> เออเล่นว่าเอาควันเรามารุ่นตั้งกันอ่า เดี๋ยวก็ถึงต่อไปข้างหน้าว่ามันจะได้ไหมเนาะ อ่าพระเพตรากูลเล็กนี่ดีว่าเพื่อน เพราะมันมีฮิกมัตอยู่ นะมีฮิกมัตคือละไอ้ตระกูลของเป็นเหล็กเนี่ย มันจะอ่าอะไรล่ะ มันจะไปสกัดกั้นและก็หักห้ามจากการที่จะให้ทองของมายัดพุ่งของมายัดขึ้นอืดเร็วนี่บ้านเราว่า อ่ามันก็ลดหน่อยลง เพราะนั้นฮิกมัตหรือว่าเหตุผลที่ว่าฟุกฮะเขาฮุกมว่าสุนัตนี่เรื่องนี้สุนัตนะนัดดบัน เป็นเรื่องที่สุนัตให้เราเอาสิ่งต่างๆนี่วางลงบนพุงของมายัด เสร็จแล้วการวางมีสองลักษณะหนึ่งถ่ายผ้าก็คือบนพุงเลย สองก็คือบนผ้า อันนี้ได้ตั้งสองวิธี แต่ที่เอาล่าที่ดีเหลือนั้นตั้งไว้บนผ้านั้น แล้วก็ตั้งไว้บนพุงอะไรนะไอ้นี่นี่เอาล่าว่าดีเหลือว่า <coughs> น่าดีเหลือว่า น่าบางคนว่าอีชั้นที่ยกไว้ข้างในตั้งไว้บนพุงเลยก็เอาผ้าปิดบนก็ได้ นะแต่ถ้าถามว่าในเอาล่าว่าดีเหลือว่านี่ก็คือ ตั้งไว้บนผ้านั่นแหละนะนะดีเหลือว่าเอาล่าว่า เหตุผลเพราะต้องการที่อย่าให้พุงของมายัดทองของมายัดขึ้นอืดหรือว่ามันพองเร็ว อ่ามีอะไรได้หนุ่มท้วงนะได้กดทับได้หิ้งเอาไว้ นะนั่นเลยคือจุดประสงค์ป่าไม้ ซึ่ง เอินจากกุรอาน นะเอินจากกีตาบอินมูชาโรไอ้นี้ถ้าเราเอาไปวางบนมายัดถือว่ามักรุฮ์ นะแต่ถ้าหากว่ามายัดเปื้อเปื้อนโดยนาจิสนะถึงขั้นกับว่าฮารามต้องเอากุรอานไปวางไว้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นยกเว้นกุรอาน นะกีตาบยาวีกีตาบชาโรกีตาบฮะดิษอะไรต่างๆนี่อันนี้ยกเว้นทั้งหมด ถึงเสียแล้วสิ่งที่เรานำ <coughs> สิ่งที่เราจะนำมาวางบนพุ่งมายัดทองมายัดนี้ มีการฟุกฮะเขาตัดเตบเรียบเรียงเอาไว้ถึงสามระดับ นะหนึ่งมันก็คือชายของพาเพศเป็นเล็กเช่นดาบก็ได้ อ่าเป็นกริดเป็นดาบถ้าว่าเป็นกริดหรือเป็นดาบนี่คือตั้ง ตั้งตามยาวมายัดอะไร อ่าตั้งอะไรล่ะไม่ใช่คว้างเลยนะคือตั้งตกอกปะเนี่ยแหละถ้ามายัดเราหันหัวมาทางอกยืดตีนไปทางตกกะ อ่าดาบก็เราตั้งตกอกปะนั่นเลย ดาบเป็นดาบก็ได้เป็นกริดก็ได้เป็นอ่าบางคนไม่เนี่ยใจขีบมากเป็นเล็กเหลียวเตะเลย อ่าอะไรก็ได้ นะแต่ไม่ใช่ว่าอีมีสัญลักษณ์สัญญาณว่าอ่าคนนี้มันชอบดาบคนนี้มันชอบกินมากไม่ไม่ใช่แล้วนั่นนะ อันนั้นพวกเด็กที่คิดไปเองนะอ่าเห็นก็ตั้งไม่เหมือน อ่าบางคนตั้งจกอ่านาว่ามายัดนี่จบเลยจกเทเรกอ่านี่ต่างๆนานา จริงๆป่าไม้อย่าให้ทองอย่าให้พุงของมายัดมันอืดเร็วมันพองเร็ว นะไปสกัดกันตรงนั้น ซึ่ง การที่ เรากระทำปันนี้ถือว่ามีมัสลิฮัตต่อมายัด อะไรมัสลิฮัตต่อมายัดผลประโยชน์ที่เกิดกับมายัดก็คือ เพื่ออย่าให้มายัดนี้ทองขึ้นทองอืดนะพองเร็ว ซึ่งมันเป็นผลประโยชน์ที่ได้รับแก่มายัดเพราะเหตุนั้นเองฟุกฮะฮุกมว่าการกระทำดังกล่าวนี้นัดดบันเป็นเรื่องที่สุนัต นะให้เรากระทำ ลำดับที่สองนี่ถ้าหากว่าไม่มีของประเภทเป็นเหล็กห้าไม่ได้จกกะไม้ ดาบกะไม้กรรไกรเหล็กกะไม้ไอ้ของที่เป็นเหล็กไม่มี เนาะถ้าว่าไม่มีลำดับที่สองนี่คือใช้ อะไรดินก้อนที่ว่าเปียกๆตีนุนรตบนนะตาโนยังบาโซ ก็ได้นะตั้งไว้บนนั้น สามถ้าหากว่าไม่มีลาวนั้นตีนดินที่ว่าบาโซที่เปียกนั้น นะไอ้ไรก็ได้ที่นั่น เอามาเลยนะนะมาวางไว้ตรงนั้น ซึ่งตาสรุปแล้วมีอยู่ สามขั้นตอน หนึ่งใช้ของประเภทเป็นเหล็กหรือเป็นแก้ว นะเป็นกรรไกรเหล็กเป็นบีดเป็น ดาบก็แล้วแต่ กระจก สองมันลำดับถัดมาคือดิน นะดินโกน นะ มันจะซับว่าตีนุนรถตบนนะตาโนยังบาโซ สามถ้าว่าไม้แล้วก็คืออะไรก็ได้ นะ แต่ทั้งหมดนี้การตรัสตีบนี้นี้ป่าไม้คือลีกามาลิสุนนะ เพื่อให้ได้รับภาคผลบุญสุนัตที่สมบูรณ์แบบ ที่ได้ตรัสตีบมัน นะแต่ถ้าหากเราไม่เอาตามตรัสตีบนี้ ไม่ฟังว่าเรายังอะไรก็เราตั้งเราไม่ได้เหลือของที่เป็นเล็กก่อนนี้อันนี้ถือว่าหาเส้นอาศัยสุนัตแหละ ได้บุญแหละ นะแต่ว่าถ้าเป็นการเน้นเต็มสิบเต็มร้อยไหม มันก็ไม่เต็ม เนี่ยเพราะเหตุนั้นเองบุญพุ่งของมายัดเนี่ยนะเราจะพบเห็นของพระปิดเป็นเล็กหรือเป็นกระจกที่วางลงบนพุ่งมายัด ถึงนี้ถ้าคนที่ไม่รู้ล่ะ อ่ะไอ้เรื่องบ่าวนะไม่รู้ซะนั้นมายัดอ่าโน่นละเสียวอะไรมาตั้งหยิบออกเสีย ไอ้คนนูข้ามาแล้วอ่ะไปไหนเธอละเอาหยิบมาตั้ง นะพอตั้งจากปักไปตุลาข้างน้องไอ้นูข้ามาเลยมามาเก็บอ่ะหยิบออก เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้กันว่าไอ้ไรจุดประสงค์ป่าไม้ นะนะ แต่ว่าชารัตสิ่งที่เราเอามาวาง แล้วได้ผลบุญสุนัตดังกล่าวเนี่ย ซากุรังกุรังอย่างน้อยน้ำหนักของสิ่งนั้นต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบดิรฮัม อ่านี่น้ำหนักก็ต้องคำนึงด้วย นะ ได้เล่นว่าเอานะ ควันเรามาซุนคนเปล่าเนี่ยนะมาตั้งไว้ฟุ้งมายัดนี่ก็อ่า อันนี้มันเป็นการที่ว่า เราคิดเล่ว่าถ้ามายัดสมมุติเป็นคนเป็นเนี่ย นะซารู้สึกอีมันเดือดร้อนได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจ กับสิ่งที่มาว่างลงบนพุ่งนั้นนะคนเป็นก็เศร้าว่ามันขัดใจเดือดร้อนเจ็บใจอยู่ก็หามายัดก็เหมือนกัน ถ้าถึงขั้นนั้นขั้นเที่ยวเอาสิ่งนักจนเกินไปมาวางลงบนพุงของมายัดนั้น ก็ถือว่าฮาราม นะเล่นว่ายกอิฐบล็อกนะมาถึงมาตั้งบนพุงเพื่อนก่อนนี่ก็ฮะ อ่ามันถ้าถึงขั้นนั้นนะก็ถือว่าฮาราม เพราะฉะนั้นน้ำหนักของสิ่งที่เราเอามาวางอย่างน้อยสุดนั่นนะ ต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบดิรฮัม นะอีกยี่สิบดิรฮัมนี้นะเบียเรียนดิรฮัมสมัยก่อนนู่นเลย นะนะ แต่ว่าเรามาเล่นในอัตราชั่งน้ำหนักของดิรฮัมนี้ก็คือเบียเรียนเงิน ไอ้ดีนาร์นี้เบียทอง ดิรฮัมนี้เบียเงินทำมาจากเงินเท พระในอัตราเทวาทานดร.มูฮัมมัดนัจมุดดีนอันกุรดีได้กล่าวในหนังสือกีตามอัลมากอดีรอัชชารอียะห์นี้แกระบุเอาไว้ว่า หนึ่งดิรฮัมนี้น้ำหนักเท่ากับ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัม นะนะอันหนึ่งดิรฮัมนั่น ถ้าเอาเบียร์ดิรฮัมหนึ่งดิรฮัมชังเนี่ย เท่ากับน้ำหนักนี่ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัม แต่ประเด็นตรงนี้ตัวเลข สามจุดศูนย์สองสี่ กรัมนี่ถามว่ากิลับกันมาในท่ามกลางบรรดามัซฮับฮานาฟียะห์มาลิกิยะห์มีการกิลับในอัตราชั่งน้ำหนัก นะเรารู้เบื้องต้นตรงนั้นเสมือนในที่ว่า กิลับกันเรื่อง หนึ่งกันตังที่ว่านะสองโลห้ามังสองโลแปดมังสามโลมังที่ว่านั่นแหละ แต่นี่คือเป็นทัศนะที่ดร.มูฮัมมัดนัจมุดดีนอันกุรดีแกให้น้ำหนักเอาไว้ ตามยุมพูดแกว่า นะส่วนใหญ่ของอุลามะ บอกว่าหนึ่งดิรฮัมนี้เท่ากับ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัม เท่าใดล่ะขนาดล่ะ อ่าสามกรัมกับ ยี่สิบสี่ มิลลิกรัม อ่า พอในอัตราจริงๆมันเลวนี้ หนึ่งกิโลกรัมนั้น เท่ากับ อ่ะหนึ่งพันกรัม อ่านี่เนี่ยผมเคยโย่เลยว่าสมมติเด็กนักเรียนเทเรกนี่โอ้นี่ติดใจอยู่เลยแล้วที่ห้าเล่นี่ไม่พบนี่ อ่าไม่เร็วเนาะ <laughs> ด้านหลังของปกเป็นประโยชน์นะบอกถึงอัตราน้ำหนักเท่านั้นเท่านั้นเออเบี้ยเรียนกี่บาทกี่สลึงไรพันนี่เป็นประโยชน์มากๆนะพอมั่งนี้นี่ก็ไม่ทำแล้วเด็กไม่ซื้อ <laughs> เรียกว่าที่ว่าสมมติยังโรคการ์ตูน <laughs> เด็กซื้อ นะปัฏฐายาวาเตเด็กเลยนะคนเฒ่าพวกเราก็ได้ช่วยประโยชน์ นะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับหนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัมนี้ก็คือสิบขีดไม่เยอะ อ่าพอกิโลหนึ่งสิบขีด แสดงว่าขีดหนึ่งนั้นเท่าใด หนึ่งร้อยกรัมอ่านี่สองขีดสองร้อยห้าขีดห้าร้อยเก้าขีดเก้าร้อยสิบขีดหนึ่งพันอ่าขีดละหนึ่งร้อยกรัม นะ แต่นี่หนึ่งดิรฮัมนี้เท่ากับ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัมก็แสดงว่าสามกรัมกับยี่สิบสี่มิลลิกรัมนี่กันนะ เพราะในอัตราหนึ่งกรัมนั้น และคดีนี้หนึ่งขีดหนึ่งร้อยกรัมเยอะ ถึงในหนึ่งกรัมลาวนั้นเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิกรัม อ่าในรวมกันได้ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เท่ากับหนึ่งกรัม นะเสร็จแล้วหนึ่งพัน หนึ่งพันกรัมเท่ากับ หนึ่งกิโลกรัม อ่านั่นในอัตราสูตรมันอยู่พนันน้ำหนัก ถึงดังนั้นเมื่อหนึ่งดิรฮัมเท่ากับ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัมเนี่ย ที่เขาได้ตัวเลข สามจุดศูนย์สองสี่ กรัมนี้เพราะหนึ่งดิรฮัมน้ำหนักเดิมในอดีตเขาไปชั่งกับเมล็ดข้าวชาเอดข้าวซาลีนี่ห้าสิบเม็ดกับเศษหนึ่งส่วนห้าของหนึ่งเม็ด เขาสูดีแล้วก็จอโบตรวจสอบแล้ว นะเลยออกมาเป็นตัวเลขว่าหนึ่งดิรฮัมเท่ากับ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัม อ่า เพราะว่าขีดหนึ่งมันต้องร้อยกรัมนะ เอาถึงเสร็จแล้ว สามจุดศูนย์สองสี่ กรัมหนึ่งดิรฮัมถามว่าเมื่อยี่สิบดิรฮัมนี้เป็นกี่กรัม นะเลยก็เอายี่สิบดิรฮัมไปคูณกับ สามจุดศูนย์สองสี่ กรัมเท่ากับ หกสิบจุดสี่สิบแปดกรัม อ่านะหกสิบกรัมกับสี่สิบแปดมิลลิกรัม หันคือน้ำหนักหน่อยสุด อย่าให้หน่อยจากนี้ แสดงว่าขีดหนึ่งอันหนึ่งร้อยกรัม ไม่เยอะถ้าเป็นกิโลเราชั่งปลานี่ขีดหนึ่งนั้นหนึ่งร้อยกรัมไอ้นี่ไม่ถึงขีดที่ก็คือ หกสิบ อ่า อ่ะ ครึ่งขีดเรือ หกสิบ แต่ได้ละหกสิบกรัม กับสี่สิบแปดมิลลิกรัม อ่าไม่ถึงหนึ่งร้อยกรัมที่ไม่ถึงหนึ่งขีดที่ นะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราครึ่งครึ่งขีดอีกนิดแล้วนะอ่าครึ่งขีดอีกนิด ถึงเราเล่ตรงนี้และสิ่งที่เรามาตั้งบนพุงของมายัดเนี่ย ถ้าเบาเร่งกันใจขีบนวดขีบผมเล็มเท่าอีสมมติว่าถ้าเบาเร่งนั้น ก็ไม่ได้สุนัต นะนะ ถึงเศร้าว่าเราอีช่างเล่ทุกมา แสดงว่าของที่เราตั้งสู้ว่าหนึ่งขีดสองขีดได้นะหนึ่งขีดสองขีดสามขีดถามว่าน้ำหนักมากไหมมากจนกระทั่งว่าอุรบคิดว่าอีตาตั้งนักเกินไปเป็นการสร้างความเดือดร้อนเจ็บช้ำน้ำใจกับมายัดอันนี้ถือว่าฮารามไม่ได้ละ นะไม่เหมาะสมละ นะ พอเข้าใจเลยนะ นะนั่นถึงเราเลือกอะไรก็ได้ที่นั่นนะเลือกอะไรก็ได้ที่มาวาง นะที่ได้เน้นย้ำกันพันนี้นี่เพราะว่านะอยากจะสร้างจุดยืนนะพี่น้องก็เดี๋ยวฟังเข้าใจในเรื่องดังกล่าวแล้วเราคนที่ได้ฟังได้ยินแล้วนี้ เราก็กล้าทำอย่างมั่นใจ แต่ถ้าเราไม่ได้ฟังผู้กลมที่ไปที่มานี่ฟ้าผ่าไม่หันเหมือนกันแล้วนะถ้าเบื่อนมันถามว่าอ๋อเร็วพันพลือแล้วว่ายี่บางยี่เออเลยเห็นที่ตั้งปะนั้นไม่รู้เลยจานกันดิ เออเห็นคนเตเด็กก็ตั้งหาเราก็ตั้งกัน นะเพราะฉะนั้นผู้กลมมันก็คือสุนัต เนาะเหมือนกับในหนังสือฮาชียะห์บุเรรีมีอาลาชารฮีมันฮาญิตุลลาบเล่มที่หนึ่งนาทีสี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เนาะระบุว่า วะสุกิลาบัตนุฮูบิไกริมิสฮะฟิน เนาะเราให้พุ่งของมายัดนั้นดีบระก็คือให้ให้กดทับให้มันนักลงบนว่างลงบนพุ่งมายัดนั้น บิไกริมิสฮะฟินแต่เอินจากกุรอานแล้วเหนียวกุรอานมาวาง อะไรมั่งที่เอามาวางนี้กามิรอาตินเจนเหมือนว่าสปอร์ติจรมินจกกระจกมาเนี่ย เอามาตั้ง วะนะฮวิฮาและสิ่งที่เหมือนกับมิรอาตเหมือนกับกระจกมินอันวาอิลฮาดีดีจากบรรดา ประเภทเล็กประเภทเล็กทั้งหลายได้พี่ อ่ามาวาง ที่มาวางไว้นี้ลิอัลลายันตาฟิคอ เพื่อว่าอย่าให้ supaya tidak tergabung ia ia perutnya เพื่ออย่าให้พุงของมายัดนี้มันอืดนะมันพองมันโรวะ อ่านะ ถึงในเกาลูฮูวาสุกิลาบัตนุตรงนั้นนั้นในชะรอว่าไอ้นัตบะนัดดะบัน อ่าเนี่ยนัดดะบันอาตะยาลันมันดูบอาตะยาลันสุนา อ่าเนี่ยสุนัต นะให้เราทำปนั้น นะ แล้วก็ฟาอิลลัมยากุนฮาดีดอนนะถ้าหากว่าไม่มีของประเภทเล็กฟาตีนุนรตบนใช้ดินที่เปียกเลยก็ดีนี้ นะเตทาไม้ลาวก็คืออะไรก็ได้ วะกอดารุซาลิกานันบินะวีอิชรีนาดิรฮามันก็ได้นำนักสิ่งดังกล่าวที่เราเอามาวางนั้นนะก็คือประมาณนักยี่สิบดิรฮัม นะเนี่ยตรงไม่น้อยกว่ายี่สิบดิรฮัมนะประมาณ หกสิบจุดสี่แปด กรัม หกสิบกรัมกับสี่สิบแปดมิลลิกรัม อ่านั่นน้ำหนักที่เราจะเอามาวาง เนาะการรายละเอียดมากมายนะตรงนี้ นะนี่ก็ นาเราคอยย้อนลบไปเล่ได้จากต้นครัว นะในหนังสือฮาชียะห์บุยริมีอะลาชะฮีมันฮายิตุลลาม เราเล่มที่หนึ่งนาทีสี่ร้อยห้าสิบและสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะเลกะอื่นๆเลยนะจากบรรดาตำราฟิกชาฟีอียะห์ นะทราบว่าพอที่จะเข้าใจเลยนะ หรือว่ายังไงไรตรงไหนเลยบ้าง อ่าที่ว่า เออสงสัยอยู่ว่าอีมัน อ่าก็คงว่าเราพร้อมที่จะทำเลยนะ นะอย่างหน่อยสุดเราไปเยี่ยมมายัดเอเล่ที่อ่ามันห้าไม้จกที่นี้นะมันห้าไม้เล็กที่นี้มันห้าไม้อะไรที่นี้นะเราก็แนะนำได้เพราะเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องสุนัตให้เรากระทำและก็มีผลดีมัสลิฮะเกิดขึ้นกับมายัดเพราะฉะนั้นเรารักมายัดจริงรักป้าเรารักมาเรารักเพื่อนเรารักพี่เราส่วนหนึ่งจากการแสดงความรักเพื่อช่วยเหลือมายัดกันนี้เลยนะทำสิ่งที่เกิดมัสลิฮัตผลประโยชน์ต่อมายัดเนาะวัลลอฮุอาลัม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตันอะลีมุนฮะกีม วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะดุ นะกาอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง นะก่อนอื่นเนี่ย นะจะอยากจะเรียนนะขอบคุณต่อพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่ว่าให้การสนับสนุนนะเพจข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะเพราะในแต่ละเดือนนะมีพี่น้องหลายๆท่านที่ว่า นะโอนเบี้ยเข้ามานะในการที่สนับสนุนเพจของเราดังกล่าวเนี่ย หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายไปแล้วพี่น้อง นะส่วนหนึ่งก็คือเป็นทุนให้กับทางด้านเพจนะก็ได้สร้างอุปกรณ์ชิ้นใหม่ขึ้นมา เนาะนะก็คือเครื่องขยายตัวหนึ่ง นะพร้อมด้วยฉากหลังพี่น้องนะและก็ไม้นะเกี่ยวกับระบบเสียงต่างๆนะมูลค่าหนึ่งหมื่นกว่าบาทเนาะกันฮัมดุลิลละห์ นะณวันนี้คืออยากจะ ก็แสดงการขอบคุณพี่น้องขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องให้การร่วมสนับสนุน นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ทรงตอบแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องในวันอาคิเราะห์ นะซึ่งสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราตั้งหลาย หวังกันก็คือนะได้รับพระผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาณวันนั้น เนาะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، أطفتي يا جيرة العالم، يا أهيل الجود والكرم. نحن جيران بذي الحرم، حرم الإحسان والحسن، نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم عملوا.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เก้า หก เจ็ด หก ศูนย์ ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องเมตราแปดหนึ่งเท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซลรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ห้า สาขาที่สองร้านอยู่ตรงถนนสัจกุลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า สี่ ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.